สวัสดีค่ะ พี่น้อง นี่ได้แมง ยายนงได้แมงตับเต่า แมงตับเต่า แมงตับเต่าหรือแมงจับจีเต่าเนาะค่ะ บ้านยายนงก็เอิ้นแมงจับจีเต่า 20 บาทเด้พี่น้อง สมาหลายคักแท้ เบิ่ง หลายคักหลายแหน่ ถุงละ 20 พี่น้อง ยายนงกำลังล้าง ว่าล้างแล้วจะตำป่น ตำป่นแมงจับจีเต่า ปีนี้ นี่แหละครั้งที่สอง นี่แหละ ปีนี้ได้นี่แหละ ยายนงได้กินครั้งที่สอง เฉพาะปีนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวกำลังจะล้าง เบิ่งว่าสดๆ อยู่ค่ะ เบิ่ง สดๆ 20 บาท โอ้ย โอ้ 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 จะมาหลายคักหลายแหน่ เพิ่นหาได้หลายเนาะพี่น้อง หาได้หลายคัก นี่ พี่น้อง นี่จะมาใส่อันใหญ่ๆ นี่ ล้าง แล้วก็จะแกะปีก โอ้ เจ็บอยู่ตัวนี้ ค่ะ โอ้ย สดๆ อยู่ หายาก ของที่หายาก เพิ่นก็ แต่ว่าเพิ่นก็ขายถูกเนาะ เพิ่นอยู่กับท่ง เพิ่นอยู่นำท่ง เพิ่นก็บ่อึด เพิ่นก็เลยหาเอามาขาย ถามว่า อิหยังก็แมงจีซ้อนบ่ทันมีว่าซั่นเพิ่นว่า แมงจีซ้อนบ่มี ได้แต่แมงตับเต่า เบิ่งพี่น้อง พี่น้องสดๆ ดิ้นอยู่นาวๆ อยู่ข้างใต้ ผู้ลางคนเพิ่นก็สิกินบ่เป็นเนาะ แต่ยายนงมักมักเลยพี่น้อง ยายนงมักมัก กำลังล้าง โอ้ย เอามันกัดเป็นอยู่ติพี่น้อง คือมันขามันอันนั้น โอ้ย 20 บาทได้หลายคักพี่น้องเอ้ย ล้างก่อน ก็แกะปีก โอ้ สดๆ ดิ้นได้นาวๆ นี่ ชอบนะคะ ยายนงชอบอาหารบ้านเฮาแบบนี้แหละ ตัวแข็งแข็ง ตัวแก่น่ะเนาะ ถามแมงจีซ้อนหั่นบ่มี พันแมงอันนี้พันมี ครึ่งหนึ่งจะตำป่น ตำป่นแมงตับเต่า อีกอันหนึ่งก็จะคั่ว พี่น้อง โอ้ย มันหนีบมือ แสงมาทางนี้นะ เห็นบ่ชัดเลย แสงมาทางนี้บ่ เป็นนำแสง เป็นบ่ชัด ยายนงก็ยืนอยู่หม่องมืดเลย พี่น้อง ยายนงสิแกะก่อนเด้อค่ะ ยายนงสิแกะตำป่น ตำดิบๆ นี่แหละพี่น้อง ตำดิบๆ เลยมันจั่งแซ่บ มีฮอดปู มีปูตัวหนึ่ง อ่ะ ยายนงแกะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หลายคัก 20 บาทได้หลายคัก อยู่ตลาดบ่ได้ดอกนี่ ถ้าซื้ออยู่ตลาดนี่ ประมาณ 50 บาทเท่านั้นนี่